โอเคถ่ายแล้ว โอเค สวัสดีค่ะสำหรับเบบอย YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้แอป นี้ ชื่อแอปชื่ออะไรวะ <laughs> ก็เราก็มาเล่นแอปนี้นะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเธอเธอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวละครยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นผู้แบบรูปโปรไฟล์ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นแอปนี้แล้วกัน ซึ่งแอปนี้มันก็ง่ายๆนั่นเองค่ะ ก็เริ่มมาเราก็จะเห็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละ อย่างงี้วิธีการเล่นเขาบอกให้เปลี่ยนตัวละครใช่ไหมเดี๋ยวพี่เริ่มจากการ เปลี่ยนตัวละครเลย อันนี้มันจะแบบว่าเนื้อเรื่องนะคะ <laughs> พี่ทำเล่นๆ โอเค เปลี่ยนตัวละครนะคะ ให้เรากดไปที่ ตั้งค่าอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นรูปไขควง กดเข้าไปแล้วกดอันแรก ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวละครหลายตัวละครที่เรามาใส่ได้ ซึ่งพี่ตอนแรกพี่ก็อยากแต่งเรื่องนะ แต่ว่าพี่ทิ้ง ตอนแรกนะคะ พี่ก็ว่าจะคิดจะทำแหละ แต่ว่าไม่อยากทำนะไง แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นอะแล้วก็ยังเก็บแอปนี้ไว้อยู่ไง มันก็เลยยังยังอยู่อย่างเงี้ย <laughs> คิดถึงจังเลย แล้วเปลี่ยนรูปตัวละครให้เรากดไปที่รูปของตัวละครนะคะ ถ้ามันไม่มีรูปของตัวละครแบบอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่เนี้ยถ้ามันไม่มีรูปตัวละครแบบนี้ให้ไปกดที่รูปคน แล้วกดอันที่สองนะ แล้วก็เลือกรูปได้เลย รูปมาไหน รูปนี้ พี่รูปนี้นะคะ ก็เป็นรูปโปรไฟล์พี่ปกตินั่นแหละ เดี๋ยวจะให้กดเสียงแบบไหนก็ได้ แต่ว่าพี่ มันต้องใช้ตังค์อะ แล้วกดเปลี่ยนตัวอักษรก็ต้องใช้ตังค์อะไรเงี้ย ถ้าสีสันสวยงามจริงๆ เออ โอเค อันที่สองก็เป็นแบบใช้ตังค์ อันที่เชี่ยอะไรเนี่ย เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีเนี่ย พี่ชอบแบบมืดๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้สบายตา ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อันนี้ก็คือความเร็วของตัวอักษรนะคะ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นแบบพวกสวิตช์ ปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ย แบบปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โอเค แล้วกดออก ต่อไปนะคะ ก็เป็นด้านของ อันนี้คือแบบเพิ่ม เพิ่มเนื้อเรื่องนะคะ เพิ่มเนื้อเรื่องจะเรื่องอะไร แต่ตัวละครที่ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเรื่องนึงอ่ะ แบบว่าเรื่องเนี้ย เดี๋ยวเราพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เอาตัว เอาเรื่องนึงแป๊บ เอาเป็นเรื่อง The Killer แล้วกัน โหแสบตาเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่ะ ใช้แสงสีอย่างงี้ ยู แจ็ค เออ อะไรอย่างงี้ ให้กดเข้าไปที่บวกนะคะ แล้วก็เขียนว่า ฮ่า What the fuck คุณเบล อ่า คุณเบล มายังไงเนี่ย เออ กดนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเพิ่มเนื้อเรื่องมานะคะ กดไปที่ The Killer นะคะ เราไปดูตัวละครกัน ดูที่ตัวละครนะคะ อย่างนี้ เนี่ย แต่ว่าตัวละครพี่ไม่ได้ เชี่ยอะไรเนี่ย อ่ะ ปิดไว้ก่อน เชี่ยอะไรวะ มายังไงเนี่ย เออ เออ ไข่ดาว ดิบด้วย สูตรป้าอะไรวะ เออ เออ เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง แล้วก็เราจะเข้ามาแบบเนื้อเรื่องแบบนี้ ตัวละครนะคะ แบบตัวละครมันก็จะมา มาด้วย แล้วเข้าไปดีที่ The Killer ก็ตัวละครก็จะมาด้วยเหมือนกัน นี่ตัวละครก็จะมาด้วย แล้วก็ลบได้นะ โดยการกด ถ้ามัน ถ้าเราอยู่ในเรื่องนั้นเราไม่สามารถกดได้ เราต้องไปเข้าเรื่องอื่น แล้วก็กดลบอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่องอื่นนะ แก๊งเด็กนักเรียนเอาชีวิตรอดให้ เอาชีวิตให้รอดจากซอมบี้ <laughs> คือแม่งเบื่อจัดเว้ย คิดเรื่องซอมบี้ขึ้นมาแม่งเอามาเล่นพิมพ์เลย <laughs> ใครเคยเป็นแบบพี่บ้าง ใครที่เล่นนิยายเช็ดคนนั้นจะรู้เรื่อง แล้วก็ ก็สอนเปลี่ยนเราตัวละครไปแล้วเนาะ สอน แล้วก็จะสอนอะไรอีกวันนี้มันก็มีแค่นี้แหละ หรือว่าเปลี่ยนชื่อหรือเพิ่มตัวละคร เออ เปลี่ยนชื่อตรงไหนอะ เปลี่ยนชื่อนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อไหนดี <laughs> นี่ เปลี่ยนชื่อ ลบนะคะ ลบแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนปกตินั่นแหละ อันนี้คือเพิ่มตัวละครนะคะ ก็จะเพิ่มให้ แล้วก็ทำเหมือนเดิม จะตัวเหี้ยอะไรมาก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ย อันนี้คือ skin Minecraft นะคะ ก็พี่เอามาเพราะว่าพี่จะทำแอนิเมชัน Minecraft ตั้งชื่อว่า นี่พอใจยัง โอเค ก็มีแค่นี้แหละ มันก็ไม่มี โอ้โหเชี่ยเคชื่อ เออ แล้วเราเรามาดูด้านพิมพ์กันดีกว่า แม่จ๋าแม่จ๋า ไปก่อนจ้ะแม่ <laughs> ท่านแม่ค่ะ ข้าขอเวลาหน่อยค่ะ <laughs> โอเค นะคะ แล้วก็เป็น แล้วก็มาเข้าเรื่องอื่นดีกว่า แบบนี้ แล้วก็กดส่ง มันก็จะมีแบบว่าให้เลือกตัวละครด้วยนะ ก็คือกดชื่อเราอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนสีอย่างเงี้ย กดชื่ออย่างเงี้ย ปึ๊บ มันจะมีตัวละครให้เราเลือกนะ เป็นชื่อ เอาเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ อย่างเช่น สึนะนะคะ แล้วเปลี่ยนจากฮิบาริก็เป็นโกคุเดระนะคะ ไม่รู้เขียนว่าโกคุเดระถูกหรือเปล่า แล้วมันจะมีขึ้นอย่างเงี้ย ซึนะกับโกคุเดระ แล้วสามารถเอาออกได้นะ เอ้ย ใจเย็น สามารถเอาออกได้ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย เออ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า อย่างงี้นะคะ ง่าย <laughs> ง่าย แล้วมันจะมีลูกออกมาด้วยอย่างงี้ แล้วก็ของโกคุเดระก็อย่างงี้นะคะ นี่อย่างงี้ <laughs> ไง ไงครับรุ่นที่ไงรุ่นที่สิบอย่างงี้นะ ใครที่ดูรีบอลเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าโกคูเดลาชอบเรียกสุนัขว่ารุ่นที่สิบนะ จะไม่เรียก ชื่อสุนัขแบบเล่นๆเลย เรียกว่ารุ่นที่สิบเลย แล้วด้านของ ของแบบว่าสามารถดาวน์โหลดแบบเหมือนใน YouTube ของพี่ได้ก็กดไอ้ตรงสีชมพูเนี้ยกดเข้าไปแล้วรอเวลา ถ้าพิมพ์เยอะมันก็จะโหลดนานหน่อย แต่ถ้าพิมพ์น้อยๆอ่ะมันก็จะโหลดเร็วๆหน่อย ปานกลางก็จะปานปานกลางหน่อยก็ได้อย่างนี้นะ เปิดเสียงไว้ด้วย มันก็จะมีเสียงเปิดไว้ อย่างนี้ อย่างนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเราจะอยากจะได้คลิปนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ โอเคได้แล้ว โอเค what the fuck เนี่ยมิดเออ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น โอเค เราก็ได้พวก เราก็ได้มันได้แล้วนะคะ แล้วก็กดดูได้เลย สามารถเอาไปลง YouTube ได้เลยนะเนี่ย อย่างเงี้ย <coughs> แต่พี่จะกดลบไง <laughs> โอเค แค่นี้แหละ ถ้าใครมีแบบว่ามีมีมีอะไรจะคุยด้วยอีกก็ได้นะ ถ้าพี่พูดไม่รู้เรื่องก็ไปดูคลิปอื่นก็ได้นะ เพราะว่าพี่ก็อาจจะพลาดอะไรไปบ้าง มีแชร์ด้วยนะ แชร์ แชร์ แต่กูกดแชร์ไม่ได้ แชร์ แต่กูกดแชร์ไม่ได้วะเออ โอ้ยเย่ชิดเค what the fuck โอ้โหตกใจหมดเลยรายรายงาน อ๋อ ถ้าเราโหลดคลิป โหลดคลิปได้แล้วมันก็จะแชร์ให้ ไอ้เชี่ยอย่างเยอะเลย เอ้ย ใจเย็นเพื่อน โอเคก็มีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ ลบออกปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> แล้วเปลี่ยนตัวละครได้ปุ๊บ กดตัวแรกเลย โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เรามีสอนแค่นี้แหละ แค่นี้นะ